เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม ไปชมปลา ขึ้นที่หาดกะหลิม ปลาได้มาจากเรือ Fish and Fun ทู เขาไปตกปลากันเมื่อคืน วันนี้จะมีปลาอะไร มา ขายบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกัน วันนี้เป็นวันของกล้วยจรวด
ก็อยู่บ้านนี่แหละ
มาช่วยกันอุดหนุนปลาสดๆครับ จากทะเลจากเรือ Fish and Fun ทู
ก็พี่เป็นไข้เขาเป็นลูก
ส่วนมากจะเป็นปลากล้วยจรวด รูปร่างคล้ายตอร์ปิโด
อยู่คนเดียวกินไม่หมด อยู่คนเดียวกินไม่หมด อันนี้ไปตำน้ำ โอ้ตัวมันเริ่มเลย แม่ไปส่งตลาด
นั่นเนาะยืนชูใบจัก กล้วยตอร์ปิโด รูปร่างคล้ายตอร์ปิโดเลย นี่ลูกปลา เกาลิงเกาลิง เกาลิงชักโครกปลาชักโครก ชักโครกหรือว่าชักโครก โซนนี้โซนเกาลิง โอ้ยนี่กล้วยอะไรเนี่ย กล้วยจรวด หรือว่ากล้วยตอร์ปิโด โอ้ตัวใหญ่เสียเหลือเกิน วันนี้วันของกล้วยจรวด ไซส์ประมาณตัวละอาจจะเม็ดได้ ตัวใหญ่จริงๆ น้ำหนัก หนักเสียเหลือเกิน กำลังขึ้นมาอีก อยู่ในรังกำลังขึ้นมา คนนี้ชื่อน้าเนาะน้าเนาะเป็นพรานทะเลอยู่บริเวณนี้ เออชัดเจนไม่มีอะไรลังเปล่า อืม อืม กล้วยจรวดโลร้อยห้าสิบนั่นเนาะว่า ตาใสกิ๊บเลย เพิ่งขึ้นจากเรือสดๆเลย อุ้ยอวบซะเหลือเกินหน่อแบบนี้น่ากินจริงๆเลยแหวกก่อนนะจ๊ะ ขออนุญาตแหวก ขออนุญาตแหวกนะจ๊ะ เอามีด บิสมิลลาห์ชุบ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  ชุบ เดี๋ยวจะพาไปแกงส้มกันนะครับท่านผู้ชม
วันนี้ครัวบังต๋อยขอเสนอ แกงส้มปลากล้วยจรวด กับหน่อไม้กิมซุงดอง ดูสิว่าเราจะกินได้ไหมครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาชมกันนะครับ ว่าเราจะกินได้หรือเปล่า แกงส้มหน่อไม้ดอง แกงส้มหน่อไม้กิมซุงดองครับท่านผู้ชม โอ้ เห็นแล้วน้ำลายไหลเลย แซ่บอีหลี แบบนี้มันแซ่บอีหลีจริงๆ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่ามันจะกินได้หรือเปล่า ฝีมือ เชฟต๋อย วันนี้เป็นรายการครัวบังต๋อยครับ เดี๋ยวเรามากินแกงส้มกันนะครับ ว่ามันจะกินได้ไหม แกงส้มเหมือดหน่อไม้กิมซุง ดูท่าทางแล้วท่านผู้ชมเออ โอ้ แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี เดี๋ยวเรามา ชิมแกงส้มกัน แกงส้ม หน่อไม้กิมซุงกินกับข้าว ข้าวเย็นข้าวเมื่อคืนข้าวเย็นแช่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวมาชมกันว่ามันจะกินได้ไหม อันนี้คือโต๊ะอาหารของเราครับท่านผู้ชม เป็นหินขนาดใหญ่ เราเอามาทำเป็นโต๊ะ ทำเป็นเตียงก็ได้ว่างๆนอนเที่ยงก็ได้แต่โต๊ะนี้ เอาไว้นอนเที่ยงก็ได้หรือว่าเอาไว้กินข้าวก็ได้เอาไว้กินข้าวหอก็ดีก็เพลิดเพลินไปอีกแบบครับท่านผู้ชม ชมกันก่อน นี่ครับท่านผู้ชม ทางสวนของเรามีทั้งไผ่สดและก็ไผ่ดองจำหน่ายครับท่านผู้ชม สั่งจองกันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน ว่ามันจะอร่อยขนาดไหนครับ บิสมิลลาห์ ฟินมาก ปลากล้วยจรวดกับไผ่ดองไร่สันติสุขโอ้โคตรฟินเลย อื้อหือ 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 สุดยอด อันนี้ปลากล้วยจรวดที่เราซื้อมาจากกะหลิมครับ ซื้อมาเมื่อกี้ ปลากล้วยจรวด กับไผ่ดองไร่สันติสุขโอ้โคตรฟินเลยครับท่านผู้ชม อร่อยจริงๆ ไผ่สวนนี้อร่อยจริงๆ ไผ่ไร่สันติสุข ทั้งไผ่สดไผ่ดอง ไผ่ที่ไร่เป็นไผ่กิมซุงครับท่านผู้ชมโอ้สุดยอดเลย เอามาดอง แซ่บอีหลี หรือว่าจะกินสดก็อร่อยจริงๆ กินข้าวเหมือนก้อนหิน สุดยอดไปเลย